ฮาวันสบายดีพ่อแม่พี่น้องมดทุกผู้ทุกคนพี่น้อยมือนี้เนี่ยไอโอซี่ม่กินต่ำมีไม่เห็นต่ำมีกินต่ำมีแบบแบ,บันอกคอกหน้าเนี่ยมีแตเสียนกรับขัากรับหน่อยหนึ่งวันนี้กับสายนำต่ำเซฟเมตโน่ฮันพื่อนฟ้าไข่ไอโอฮัน พี่น้องไอ้เดี๋ยวนี้ก็เกลียมเล้วแล้วามาเลิกกินน้ำกันนะนี่เป็นตาแซบสุดก็ใส่แต่อันเจลต่ำแซบเมตัวโน่นนะก็ลกแล้วไล่บุกปรุงมันยังได้แซบเราพี่น้องไอ้ก็มีเส้นขาวมีขาวอันอ้าเสื่อ,อนเป็นโลเป็นอย่างนั้เพื่นขาเนาะแล้วก็เอามา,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 าลวกเสากับผักกาดหอต้อนหนึ่งแล้วก็มาซอยใส่นี่ผักกาดเป็นตาแซบสุดมาเลิกกินน้ำมายโอนะกินสองคนกับน้องทราย พีน่น้องยมาเนอะกินอันตำม,มีนี่ครับข้างนัมม้นตำม,มีแต่แต,ต่หรพี่น้อยอันนี้ใส่อันน้ำเจียวของอันน้ำตำเมโตโน่ฟ้าหายน,นี่มาไหมนี่ขับกันแล้วะน่นเป็นเราจ้ากับป้าบางนา่ะอายุขัดตึกเอามือเอาอันนี้เนาะว่าอันช่างกินกัน เขาหลีกแจ็บป้ยพี่น้อยแก็ปจึกไม่อันมุมสิข้นนางนะนี้แน่นอนดีเนาะแก็ปจึกมาเน้ะวันนี้หนาวแต่น้ำมาพี่น้องพาฝนข้าเรียกเลย ตั้งหนังเป็นน้ำมอกลุ่มนกได้เห็นหัง nãy nhưng mà vướng như thế nào tóc cửa áo อร่อยอุ๊ยถ้าอร่อยด่าหืมหืมหืม กงับเขามาพี่น้องไหมต่างเปลือกไปก็เจ่งปันแล้วขายนี่มันอันนี้น้ำมอกลุ่มนีม่วะแต่แร่ตาเป้ากัานยังนัไนมั่วๆอยู่ สามมือเราไม่เห็นตาเลียนหนาวแต่หนาวมั้นี่ถักการมีกี่นิ้วมั่งถักกับต่างเขากับร่างซาร์ต้วนะพี่น้องนะ ต่บนี้ครับขอขอขเขาเล่นน้อยนะข้าวิยังกินขอให้ไปเราขามนึงงวนะันน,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 นี้นะเฮ้ยพักกันเน่อยเฮ้ยแคบแน่เนี่ยลานพัก <c> ก <oughs> ับ <l ug> แซ่บแซ่บเบอร์กินข้าไหมจ้าวหุบกินข้าไม่หรอถุงลาบกระางดูแล้วก็ถ่ายทุงทอดแซ่บประกอกินนังนนี้ไม่หอกินน้ำใมาส่งดุเนี 咁呢？你咪要。 ก็คบทีมปีนนงให้แค่ฝากกมมา กับข่าวจังจะไป้องไม่กินกับข่าครัไปก้อนึงต่างเปลือนยงมั้งอา <c oughs> จารย์บ้าพปลือยพู้ใดผู้ผืม บ้าข่านั้นเลี้ยวว่าใครเห็นเนาะ

cực okay. kỳ Bye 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 Bye, bye.